สวัสดีครับผมตั้งThe Nice Go ฮะวันนี้เราก็อยู่ที่นี่ครับ ที่บ้านผมอะ อยู่คนเดียว เหงาอะโอเคครับผม ก็ไม่ได้มาโปรโมทบ้านนะ แต่อยากทำไม่มีอะไรทำแถมคลิปไม่มี ค้างก็ โอเค แล้วก็คือเราได้ผมใช้แบบซ้ายนี่เท้าสวยงามมากครับ ซ้ายพอลงระยางโอ้โห ผ้าห่ม หมอนก็หมอน จริงเหรอมันพังแน่อย่างเงี้ย ถ้าผมต้องหมุนตัวคือมองซ้ายนอน โอเคอย่างเงี้ย แต่คนคิดว่า ผมนอนตรงนี้ไม่ใช่ครับผมนอนข้างบนครับ แต่พอดีว่าลงมา แล้วก็พอแล้วก็ อะไรนักหนาวันนี้ โอเค แล้วก็ที่ผมลงมาก็แม่ไปทำงานส่วนพี่ก็ไปโรงเรียนนะครับ แต่ตอนนี้ผมปิดเทอมอยู่คนเดียวไม่มีเพื่อน แถมเพื่อน ตรงข้างๆผมอะจำได้ปะไอเพื่อนตรงนั้นอะ ไอ แต่ไอตรงแบบว่าของเพื่อนอะจะแม่งก็คือคลิปแรกอะ นั่นคือคลิปแบบแรก แต่คลิปสองแต่ที่ผมทำฮะ แต่พวกคลิปเก่าๆไม่ต้องสนใจมาสนใจคลิปใหม่ๆดีกว่าครับ นี่ผมดูชาวเดอร์ เข้าใจความเป็นเด็กของเรา นี่ มาเดี๋ยวผมเอานี้ออกกันนะ โอเค นี่ชาวเดอร์นี่ของที่ผมสะสมไว้ นารูโตะนี่ ดูของผมสมัยเด็กนี่หล่อ เจ็บจีย้อนยุคเลยนะ โอเค เดี๋ยว นึกโอ้ย นั่น นี่โอ้โห นี่ครับของสะสมผมอ่ะคุณดูไปเมื่อกี้แล้วแล้ววันนั้นก็ไปกองอะไรบางอย่างค่ะ พันลบเรียกอยู่ คือรอบนี้มันอยู่กับผมมาตั้งแต่ผมอยู่อนุบาลหนึ่งเลยเนี่ย แถมไอ้ตรงนี้โซฟาพวกเนี้ยมันอยู่แต่ผมอนุบาลหนึ่งแล้ว เนี่ยรอขีดข่วนเนี่ย โอเค ไม่มีอะไรมากนี้ขายเรื่อยๆเฉย นี่ผ้านี้เกี่ยวกับผมมาหลายปีแล้ว กระจก โอเค สายชาร์จผมเป็นอย่างนี้นะ ก็เอาที่ใช้เกมก็อันนี้ครับไอ้เครื่องเนี้ย เนี่ยไอ้เครื่องเนี้ยเนี่ยไอ้เครื่องเนี้ย ส่วนอันนี้ เหรียญทองผม ครับเนี่ยเหรียญทองนี่โอลิมปิกมีครบ3เหรียญนะฮะเนี่ย ทองเดี๋ยวนะ นี่มีครบ3เหรียญเลยทอง เงิน แล้วก็ทองแดงนี่คนโหด แต่ไอทองสองเนี่ย ผมได้จากการชักเขย่อ ส่วนนี้จากการเตะฟุตบอล ส่วนนี้ เดี๋ยวนะไปหนึ่ง แต่นี่เขาได้กับการเตะฟุตบอลตอนป.3 มั้งจำไม่ผิดนะอันนี้แต่ส่วนนี้ก็ได้จากการตอนป.5 ก็หน้าบ้านจะเป็นอย่างนี้ นี่เราก็ตรงเพื่อความปลอดภัยครับผมอยู่คนเดียวจักรยานนู่นนะผมมี2คัน โอเคสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับกดชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเตือน ใหม่ๆฮะนี่คือคอมเอาเดี๋ยวคอนไปที่คอมผม ดำทั้งตัวเลย ถ้ามันกัดก็อย่าไปสนใจมันฮะของเก่าฮะอันนั้นคงใช่ คือภาคนานมาก ภาคแรกเลยที่ผมมา โอเคครับครั้งนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ